สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไป ทักทายสุขสุขคนมานี่พี่น้องนะสวยเพี้ยนง่าย เขาสอบเป็นเขาเที่ยงเขาเที่ยงมันเขาใบ เป็นเขาใบน้ำยายบนเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวน้ำกัน โอ้ย ของเขาก็จะมันหนึ่งไว้ผู้ใดกิน ยัดคอก็ มันนี่ตำบักฮุ้งพี่น้อง ตำบักฮุ้งแต่ว่าตำบักฮุ้งซื้อ ลูกชายไปซื้อมาให้กับเขาย่างอัน อ่าเนื้อขาไล่ นี่บนซื้อเนื้อขาไล่มาเมื่อวานนี่โลนึงมันนี่พอแล้วก็ ลาบสุก ลาบสุกมั่วตั้งแต่ เมื่อวานนี่เขาลาบแล้วเขาใส่ตู้เย็นไว้เขาก็เลยเอามาขั่วให้เอามานั่นให้ไหม อันนี้ก็เป็น อ่าย่างเนื้อขาไล่นั่นแหละพี่น้องเสียบอยู่มันก็ตำหุ่ง ผัก น้ำมันต้มผักขาผักบุ้งนา อืม แคบหมู พี่น้องฮะ อยู่น้ำกัน สภาพเด้บนเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องห่วงความสวยความงามเด้อ บ่ต้องห่วงความสวยความงาม เฮ็ดเวียกตั้งแต่ เช้าเดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็เฮ็ดเดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็เฮ็ดพี่น้อง ออกไปล่าสุดออกไป หดต้นไม้ หดต้นไม้หัวก็แล้ว แต่ว่าหดหดแบบโคกๆกันอะ อืม บักพริกกะเลียง บักพริกแนวนี่เผ็ดพิลิ้นเผ็ดโสตายเผ็ดพอแซ่บพี่น้อง อืมอีเจ๊ อีจีเดี๋ยวที่ท้ายอีจีจีอ้วนอ้วนพี่น้อง บางๆก่อน เห็นแม่มาแล้ววนเมื่อคืนนี่ดีใจแฮงอีเจ๊ เจ๊มานี่มานี่เร็ว จีกินหมูไหม กินเนื้อไหมอ่ะ นี่เร็วอืม เอาอื่นก็หยุดอยู่หยุดฟังอยู่พี่น้อง อืม อืมเพิ่นมากินอาหารแล้วอืม เพิ่นนี่บ่กินของย่างอันนั้นอันนี้เป็นคือยังคันเลอะคันเลอะนี่กินเนื้อไก่ต้มก็กิน คันเลอะกินอยู่แต่เพิ่นนี่บ่กิน อืมเผ็ดแห้งเลยเนาะเผ็ดโสตายเลยว่ะ ตำบักหุ่งจื้อเนาะเขาเจ้าใส่อัน พริกกะเลียง ไหนมาเร็วนี่เลยเข้ากล้องกับแม่มา มา อืมก็เลยกับมาอย่างนี้เสียงแม่ เออ กันเลย นี่เสียงแม่พักกันมาหลืมลืม หิวเลยได้เวลาหิว อืม ก็เลยก็มาแล้ว นอนอยู่น้ำมันนี่ล่ะ นอนใต้หุ่มไม้นอนอยู่ น้ำโอ่งแดง โอ่งแดงเขามีฝาใต้หุ่มไม้พี่น้อง อีจีเขาอยู่นั่นฮะ นอนพักขาพี่น้อง พักขาสดๆเจ็บมาแต่ ส่วนหลังบ้าน ต้นหลังบ้านมีสองต้น โอ้โห เผ็ดสดตาเลยป่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแสบพี่น้องก็แสบอยู่เขาตำแสบอยู่ อืม ได้ปากก็เป็นกลาง บ้านออกไปเบิ่งหน้าพี่น้อง พออยู่บนบ้าน บ่ออกไปเบิ่งหน้าเด้อหั่น บ่ไปเบิ่งเขาติ เคลียร์ทางบ้านให้มัน ให้มันเป็นจะอยู่จังหวะกันพี่น้อง แล้วบนว่าสิ เทพขึ้นมันนี่อีก เพราะว่าเทไว้แต่หลายปีแล้วบัดนี้ ดินมันเป็นเอียดบนขั้วเนี่ย ดินมันเป็นเอียดมันนี่มันผุขึ้นพี่น้อง มันผุขึ้นเขาก็เลยเสีย เทไหม เทเทไอเอาไอ้ ปูนมาเทไหม สิไปสั่งซี่แผกมาเทจากสองสามคิ้วก็อีพ่ออยู่ เอาลูกขนของออกซอย เคลียร์ออกมันแปลนไม่ได้แล้วก็ สั่งพี่ซีแผกมาเทเลย กันย้ำแรงมันบ่เป็นหยัง แต่ว่ากันย้ำฝนมามันจืดพี่น้อง มันอื่น โอ้โห ตอนพักบ่พี่น้อง พักสดๆบังดู มีแต่แท้ตีแต่มันกินบ่ไหวพี่น้อง บักหอยเขาก็เลี้ยงไอติมบ่ดู ต้ม ก้อยหัวมัน มากินกับตำบักหุ่งขันอยาก เห็นบ่พักกันจวงกับยุทงหน้ายายสันหัวบืด ก็จากเขาคุณละ จากเขาหน้ายายสัน เดี๋ยวมันก็จะแบ่งไปขายแน่ เออที่ไม่จะปลูกไว้พี่น้อง อืม จะเช้าเช้าสวยจนว่าบ่ายโมงพี่น้องมาให้กินข้าว กินข้าวกับเมื่อคืนนี่สองสามคำ กับสมปลาจอม กับผัก ต้มน้ำใหม่นี่นะ นอนบ่หลับ มันปรับบ่ให้ไหนพี่น้อง ขึ้นตีหนึ่ง ตีหนึ่งยังโทรคุยกันกับพ่อใหญ่เสืออยู่ เขาตีหนึ่งเขาหัวก็ เขาหัวก็ทุ่มหนึ่ง แล้วก็นอนเบิ่งทีวี มือที่เรามาส่งเงี้ยบนน่ะแล้วกลับไปพี่น้อง ขับรถกลับไปหอดบ้านคำ เมื่อย นอนอยู่โซฟานอนเบิ่งทีวี นอนจนว่าแจ้ง จนว่าแจ้ง บ่ขึ้นไปนอนจังห้อง นอนหลับแล้วแล้วเลย บ่ลุกไปนอนห้องจังห้อง บัดนี้ยายบุญมาฮอด กรุงเทพฮอดไอ้สนามบิน ยายบุญก็มาใส่ซิมใส่เอิ้นใส่มาเติมเน็ตเนาะ โทรศัพท์มันก็เลยใส่ได้อัปโหลดคลิปได้ ก็เปิดเฟซเปิดหยังอะไรเพิ่นก็เห็นยายบุญออนเฟซ โทรมา ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็โทรมา เอ้าอยู่ฮอดบ้านแล้วบ่อยู่มีเน็ตแล้วบ่ ไปยายบุญมาให้ฮอดบ้านแล้ว ฉันกำลังนั่งรถไปโคราช จากหมอชิดไปโคราชอยู่ เพิ่นเลยว่าฉันนอนอยู่โซฟาตั้งเมื่อคืน <laughs> ฉันนอนอยู่โซฟาตั้งเมื่อคืนจนว่า เท่าปานนี้แล้ว มาเล่นน้ำแม่ทั้งสองตัว แม่ จังบกพี่น้อง นกมันมาห่องอยู่ จะฟัง จะฟังสะนะมัน มันเป็นอ่าต้นไม้อหย่างลุ่มลุ่มลื่นดีเนาะพี่น้องเนาะนกมันออกมาอยู่ นกกระจิบกระจอกอย่างนี้สวนต้นไม้ไอ้บนจากโคกโคก หน้าต่างเปิดหน้าต่างลมเย็นสวยๆเสียงนกห้องแซวๆ บ้านอยู่ใน ในป่าในเขา หน้าฮ้อนโอเคพี่น้องมีต้นไม้มี มีต้นไม้มีอะไรนะมันสิโอเคหน้าฮ้อน มันเย็น เพราะว่าหดต้นไม้ไอไอน้ำไอหยังมันขึ้นมันก็เย็น ไอดิน โอ้ย มันก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องก็บ่หันกินบ่ได้หลาย กินหยังก็กินแซ่บอยู่ หันกินบ่ได้หลาย แขวก็บ่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ เจ๊ นอนอยู่บนที่ท้ายแมวครับ ลูกๆยายบน <laughs> ลูกๆยายบนที่ไปทำอะไรลูกฮะ ที่ทำอะไร คันเลอร์ ที่มานี่มามานี่มาหาแม่เร็ว Come on come here come here นะ อืมเอา มึงก็ว่ามันเขาหยอกเพิ่นเนาะคันเลอเขาโดดถือเพิ่นน่ะ นี่แหละพี่น้อง ตะลิตน อันพอได้ยินเสียงยายบนมา พากันเลียนมาหา ได้ยินเสียงแม่มาพากันเลียนมาหาพี่น้อง เฟียเฮาบัด แง่แง่ เมื่อคืนเนี่ยเพิ่นเขามากินอาหารเนี่ยเพิ่นบกออกไปมันนอนอยู่ใต้ตู้ จิชิ นอนอยู่ใต้ตู้ เดือเดือเพิ่นก็สิปวดเหี่ยวปวดหยังตัว ต้องห้องอ้าวอ้าวอยู่อ้าวเมื่อกี้มันห้องอยู่ไสอย่าบ่นว่ะ แล้วเข้าไปในห้องในห้องแล้วมันก็ เสียงมันก็บ่ดังปานใดเนาะแต่ว่ามันห้องอยู่นั่นเนาะ เดี๋ยวเปิดประตูมาเบิ่งได้นั่งเฝ้าประตูก็จออยู่ เพิ่นอยากออกมันปวดเหี่ยวปวดหยังหั่นน่ะมันอยากออก นั่งเฝ้าประตูก็จออยู่พอเปิดประตูให้มันก็ออกมา มือบนนอนพี่น้องก็นอน นอนมาขึ้นบนนอนอยู่อัน อยู่ถุงอัน บกพร้าวจับอยู่ด้านนอก ข้างกำแพง ห้องมันลูกชายอยู่บน ไปนอนอยู่หันเพราะว่ามันมีแสงไฟแสง แสงหลอดไฟโซลาร์เซลล์อยู่หัน นอน เห็นหนูเห็นขี้เกียจเห็นหยังแลนมามันก็กัด มันก็คุบ กันเลยนี่ บ่อยู่ซื่อดอกคันเลิกก็ได้ไปพูน เขาหัวเขาสวนหาจับนกจับหนูตามเรื่องมัน บ่กินเด้คันเลิก แต่ว่าอีจีนี่กินกินอีเกีย เกียอยู่ตรงเฮียนหลังห้องพ่อยายบน มันไปตะปบเอาจังไงอืม ตายเบิดละดับแนวเบิดละ ตะกี้อีเกียหลายๆ กินได้เท่านี้พี่น้องอิ่มแล้ว แซ่บอยู่ ตำบักหุ่งบ้านเฮา บอกเขาว่าบ่ใส่น้ำตาลบ่เผ็ดพะนะปะนันก็ยังเผ็ดอยู่ หน่อยปลาขาเป็นจะแกงให้น้องใหม่วะ น้องใหม่เด็ ได้กว่ามนุษย์คอจากมังซานเขาต้มไปค่ะ เขาต้มแล้วเขาใส่ช่องฟิตไว้ มันนี้เขาก็เอามา อุ่นเอามาออกจากตู้เย็นเขาก็กินได้ พี่น้องแซ่บ น้ำใหม่บ้านเขาต้มจืดๆมันหวาน เอาเถอะอิ่ม อืม พ่อไปกินสำหรับ น้ำหัวพี่น้อง แล้วคุณวัฒนธรรมนะ แต่ว่าน้ำเกิดอยากก็ ก้อยกินอยู่เด้อน้ำเกิดอยาก กินกับอัน เลี้ยนฟ้า เอาละเด้อพี่น้องเอออยู่บนอิ่มละ แคบหมูก็แซ่บเด้อล่ะ ของไอ้ โคราชถุงละร้อย ยบนออเดอร์ครีม มาไว้ทาลูกค้าแล้วแต่ว่าจองมาแล้ว คนหนึ่งโหลหนึ่งคนหนึ่งแปดกระปุกที่รับไว้ได้นี่แต่ว่าสั่งแล้วเด้อของสมัยหอดวันพุธ ยายบนก็สิได้ใส่คือกันไหมใช่ ไม่ใช่สามเดือน หนาบ่ได้ท่าอย่างนี้ พี่น้องเอาบ๊ายบายช่วงนี้ละสวัสดีจ้า